สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำกุ้งผัดกะปิใส่สตอนะคะ แล้วก็จะผัดกระเทียมกับพริกกับกะปิก่อนนะคะ ให้หอมๆ แล้วเราก็จะเอากุ้งลงไปค่ะ เพราะว่ากุ้งสุก กุ้งจะสุกเร็วมากนะคะ กุ้งจะสุกเร็วมาก แล้วก็จะผัดให้เข้ากับเครื่องก่อนนะคะ เราปรุง ปรุงรสชาตินะคะ แล้วก็จะใส่สตอค่ะ สตอมีเยอะใส่เยอะเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ สตอจะเป็นสตอที่แบบกรอบมากค่ะทุกคน กรอบมาก ก็จะมาผัดกับกุ้ง สตอก็ผัดแป๊บเดียวค่ะ เราจะไม่ผัดนานนะคะ เราจะไม่ผัดนานค่ะ พี่แสงขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ กุ้งผัดกะปิใส่สตอค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่แสงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ